สวัสดีครับมาพบกับผม Cardza 1และ Cardza the TV วันนี้ก็จะมาเล่นวาดเกมวาดรูปนะครับ มา ผีบัตเตอร์คืออะไรอ่ะ คือ
ข้าไม่ได้อัด
ผมยังไม่รู้นะครับว่าผีบัตเตอร์คืออะไร
แต่ว่าผีดูดเลือดไปก่อน
ผีบัตเตอร์คืออะไรครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เล่นเซิร์ฟอะไรกันหน่อยเล่นด้วย
ชื่อสมายค่ะ
ไม่ทันแล้วครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะ สมาย
ชื่อสมายค่ะ อุ้ยไม่ทันแน่เลยอ่ะ
นี่นะ
ได้
มาครับ มีเสียงรบกวนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
แก้เองได้เท่าไหร่แล้วอะ
10
มาครับ มา
ดี ดีดี ดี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 
อุ้ยทำไมดีอ่ะ
ไหนวะกินแลนเทอร์ เนี่ยข้าจะเก็บไว้ให้ได้34เพชรข้าจะซื้อตัวเนี้ย
พี่เบาๆการมันถ่ายคลิปอยู่
เหมือนกัน มาครับ พี่ล้อที่เสียง มาครับ พูดหน่อยดิพี่แก้ม
ยังไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
โอ้ยฮีโร่บอย5เพชรเองอะ
ต้องใช้เวลา
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เอากูบอกให้มึงออกไปจากห้องนี้ไง
เอ้า
ฮะ
ขอ
พี่บอกออก
มี
ฮะ
ไหม
เสียงอะไรก็ต้องขอรบกวนด้วยนะครับ
กูบอกว่าอะไรฮะ
อะ
ฮะ
พี่บิ๊ก
พี่ล้อโดนแกล้ง เหลือแค่1 นาที 37 วิเอง
ไม่แต่ได้เลยครับผมว่าตัวอะไรนะครับ
พี่บิ๊ก
ดูเหี่ยว่าตามผมนะครับ อุบาทมาก ผี ขอว่าแค่ผีตัวเลือด
ผู้นำ ว่าจะไงวะ
ผมวาดไม่เป็นว่า เอา
พี่ล้อไปเบาเสียงหน่อยดิ
ครับมาครับ
การมันอัดคลิปอยู่
มาครับ ผีดูดเลือดของผมนั่นเลย สวยงามฟุ้งฟิ้งนะครับผีดูดเลือดของผมนะครับ ผี
โอเค
ขอโทษเรา ไม่ได้เลือกผี ห้องชื่อ หัวหน้าห้องชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ ชื่อสมายชื่อสมาย
มา
ชื่อสมายการ์ด หัวหน้าห้องชื่อสมาย อุ้ยไอ้นี่อย่าบังดิ
ขอโทษเราไม่ได้ เลือก ฝี ทำไมไม่เห็นอยู่เลย
การ์ดถ่ายเข้าด้วยดินี่แก้มว่า
นี่นะครับของแก้มไงนะครับ ช่างชแนล เขาไม่ได้อัดนะครับ
อุ้ยข้าให้คนผิด เรา
เหมือนคนนะ
ขอโทษเราไม่ได้เลือกผี
นี่นะครับ เขาว่าผีกาเดนี่มันเรื่องเฟรนช์ฟรายนะ ของผมมาแล้วนะครับ ผีตัวขาวนะครับ
รอบนี้ โหวตคนสร้างนะคะขอแชร์นะครับ เฮ้ยการโหวตให้ข้าด้วยสิ
ไหนวะ
แม่ก็ของไอ้การ์ดอะ
โอเค เอาไปเลย
การ์ดไงจำไม่ได้
อาการเดี๋ยวข้าโหวตให้ได้ข้าโหวตให้เองแล้วนะ
โอเค
ไอ้แก้มชนะ เฮ้ยเอ็งอะสองคนต้องแข่งกันอ้าวเอ็งอะแพ้ อ้าว
โอ้แพ้
ไม่เป็นไรครับผมอยู่ที่3นะครับ
เขาจะเข้า
เราอยู่ที่สองค่ะ
ชื่อสมัยไงใช่ปะ
สมายไง กดเข้ามาเลย
อ้าว โอ้เป็นไรไม่รู้ ต้องขออภัยด้วยนะครับมา ค้างเลย อุ๊ยหลุดพี่ลอย พี่แก้มหลุด
หลุดเหรอเราไม่หลุด ออกก็ได้
เฮ้ยไม่ต้องออกจะออก
อ๋อไม่ได้ออก
โอเคเข้ามาแล้ว นี่
อาวุธ
อาวุธเหรอ
เข้าไม่ทันน่ะ
อุ้ยการ์ดนี่เป็นเหมือนข้าเลย
ครับ อะไรครับ
เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ โอเคค่ะเอาอาวุธ
ไหนอ่ะ
การ์ดยังอยู่เซิร์ฟเดียวกับข้าปะเนี่ย
ได้
ทำไมมันเอาไมของเองเป็นอย่างเนี้ย
ไหนวะสมงสมายแก้ม
การ์ดคนละเซิร์ฟแล้ว
สมัยค่ะ
เออถูกเซิร์ฟอาวุธวัดอาวุธการ์ดของข้าเป็นภาษาไทยดูของข้าก็ได้
ไอ้กัดเอไปปรับโหมดใช่ปะ
วัดเอาเป็นอาวุธ
ปรับให้เป็นเหมือนเดิมเปล่า
ไม่รู้ ค่อยปรับค่อยปรับ
เออหนูก็เคยเป็น
แม่แบตจะหมดอะการ์ดแบตเองได้เท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้
ค้อน ไง
ครับ ครับปั๊บปั๊บ มันก็จะมีดาวตรงนี้นะ เอาตรงนี้นิดหน่อย
อ๋อ
มาครับ
ว่าอะไรวะ
ปืนนะครับอันนี้ เห็นดูผม
อุ้ยอะไรที่วะ
เออเหมือนกัน
โคตรเจ็บอะ
เอ็งว่าอะไรอะ
วาดปืน
อ้าว
วาดปืนอุ้ยอะไรที่มีละ เหมือนไฟดูดเลยอะ
ไม่ใช่ไฟนะ ครับ นี่นะครับปืนผม
ใช่ ออกดีกว่า
เข้ามา
ขี้เกียจเล่นไง
ขี้เกียจเล่นตอนนี้
เฮ้ย
เป็นเพียงคนธรรมดา
ขอออกกันนะครับ เดี๋ยวมานะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับเมื่อกี้หายไปเมื่อกี้นะครับขอโทษที เล่นเซิร์ฟไหนครับ
โอเคตอนนี้เราถ่าย
คุยกันไม่เล่นเฮ้ยพี่แป้ง
ครับ
พี่แป้งมาก
FC พี่แป้ง
นะครับ ไม่มีเลยครับ
โอ้ my god
ไหนไม่มี
ร้อนจุง
แฟชั่นใหม่มาแรงน่าจะต้องโกนกัน
ไม่ได้เลยละ พี่เข้ากันละ
ยัง
เอาอะไรอ่ะ
โจทย์ง่าย ง่าย เอ็งมีโจทย์ง่ายๆวะ
จีบได้ให้ไลน์
เอาปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะ วาดมั่ว
ๆ
ไหนวะ
ข้าต้องออกแล้วก็เข้ามา
เอาหมูหยอง
หนาวมาเอาหมูหยอง
เฮ้ยมีกังฟูฮะ
เดี๋ยว
ไหนอะมาเอาหมูหยอง
ไม่มีเหรอ
นี่มีเอาเลย
เนี่ยพักเข้าแล้ว
เฮ้ย
อ้าวลาเทพห้องพัก
มาหมูหยอง
มันยังไม่เล่นนะ มันพักอยู่
ไม่มีอะมาหมูหยอง
อ้าวไม่มีแล้ว ใคร ตดควาย
เอาว่า เอาตดควายก็ได้ ไม่เข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว
โอเคนะคะเราเลย
มาครับ
ดีจ้า
เอาคนบ้าดิ คนบ้า
คนรวย พระคนบาที่ใส่ความรัก ความรัก
เอ็งเล่นซื้ออะไรนะ ตัวเองตดควาย
มีแฟนยังครับผม ถาม
ปืนใหญ่โอ้โหไม่เอา
ปืนใหญ่ชอบนะ
มิวโสดจีบได้
เขาถามถ้าเกิดเป็นพี่มิวจริง
มาครับ ตะกร้ากู
เอา
ไม่เอาไม่ได้จ้า
หน้ากากยาก
เออ
เดี๋ยวจนกว่าเขาจะเล่นกันนะ
อ้าวมันหน้ากากเลยนะ
เขาเอาหน้ากากอะ
งานกากนะ
ก็วาดหน้ากากเลย
เคยวาดหน้ากาก วาดไง
หน้ากากเอาเป็นวงกลมกว่า
หน้ากากทุเรียน
เข้าหน้ากากกระดาษดีกว่า หน้ากากปี๊บ แกมาเป็นหน้ากากปี๊บนะคะ
นี่นะครับหน้ากากทุเรียนนะครับ
มาครับ
เจ้าของห้องคือใครวะเนี่ย
อย่าให้ดูนะเว้ย
เออไม่เอาหน้ากากเลย แต่ก็ง่ายอยู่นะเว้ยหน้ากาก
มาตรการทุเรียนนี่จะง่ายมากเลยนะ
เออข้าวาดดูเนี่ย
หนูว่าสีเขียวอะ
โอเค อันนี้คือหน้ากากปี๊บนะคะ
ผมว่าหน้ากากทุเรียนไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยว่าแบบนี้
นี่นะครับหน้ากากทุเรียนผมนะครับ
หน้ากากปี๊บคิดเองค่ะ
อ้าว ผมวาดรูปไม่ค่อยเก่ง ผมไม่มีศิลปะนะครับ
อันนี้แค่ถ่ายเฉยๆ อันนี้เขาไม่ลงนะ
แต่คุณครับ ผมลง
สีน้ำตาลอยู่ไหนวะ
หาง่ายๆ นี่ไงเจอแล้ว
ก็วาดแค่หน้ากากกับ เสื้อดีกว่าเนาะไม่ต้องวาด อะไร ไม่ต้องวาด
ไหนวะสีน้ำตาล
หน้ากาก <laughs> หน้ากากอะไรทุเรียนเหรอ
หนูว่าหน้ากากปี๊บ
หน้ากากอะนะ
หน้ากากปี๊บ
หน้ากากอะไรวะหน้ากากปี๊บ
ก็คิดเองไง
ว่าหนูอัดคลิปอยู่
หนูก็ถ่ายอยู่
ฮะ
หนูอัดคลิปอยู่
หนูก็ถ่ายคลิปอยู่
มาครับ มานะครับ ของมันเริ่มมาแล้วนะครับ ดูใบไม้ผมนี่ สวยกว่าใคร
หันไปดูคนอื่นนะ
เอาไปเลย0 คะแนนสวยงาม ฟิงอะ
เราเป็นหน้ากากปี๊บที่สวย
ตาสีดำ
โอเค
อะไรพี่จิ๊ก
ไอ้ไมโลที่กำลังฮิตกันอะ ที่เป็นสี
สวยไหมครับท่านผู้ชมโน
เหรอ ยิ้ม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  ยิ้มฟิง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  มาเดี๋ยวข้าตกแต่งฉากหลังให้
โหพี่มอสอ่ะนิสัยไม่ดีขี้โกงว่ะ
เองยังพี่ว่ายังเรื่องเองเลยนะ
นี่ดูหน้ากากหมูพี่มอส
ฝั่งนู้นมีหน้ากากเลยวะเนี่ย
หน้ากากอะไรนะวะหน้ากากอะไรนะ
เราว่าอะไร
หน้ากากเองไงแก้ม
หน้ากากอะไรข้าวมังคุด
หน้ากากมังคุด หน้ากากอะไรวะ
หน้ากากมังคุด
ไม่รู้ครับ
ก็หน้ากากมังคุดไงเออ
มีด้วยเหรอวะ
อุ๊ยนี่มันหน้ากากนะใครนะ
คิดเอาเองไง หนูยังคิดเอาเองเลยหน้ากากปี๊บ
หน้ากากปี๊บหน้าตบมาก
ได้มาจากรักนะเป็ดงู
นะ น่ามาจากรักนะเป็นโง่ มึงก็จะโง่
นี่
เฮ้ย ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
อุ้ยสวยงาม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้ถ่ายเล่นๆนะเนี่ยหนูอะ
เป็นสีขาวดีกว่า
อันนี้พี่เป็นคนเล่นนะครับ
หนูไม่ลง
อ้อไม่เอา สีฟ้าอ่อนแม่งเลย
แล้วจะถ่ายไปเพื่อ
เอาแต่เพื่อความหล่อ หล่อเหลา
ตายแป๊บหนึ่ง
เอ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีอ่อนๆหน่อย อ้าว
อ้าว
ไม่เป็นไร
แก้ม
จบตั้งแต่ตอนไหน
เอาให้เราหน่อยดิ เราเป็นหน้ากากปี๊บนะ
อ้าวข้านึกว่าไอ้แก้ม
กดผิด
พี่มอสเราไม่โหวตให้เลย
โหวตให้หนูหน่อยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันไหนซ้ายใช่ไหม
สีแดงอ่ะเออ
โอ้นี้ดีกว่าสวย
สีแดง
นี่สวยนี่สวยนะจ๊ะ
หน้ากากเลยวะเนี่ย
นี่สวยนี่สวยนี่สวย อันนี้สวย
โหวตให้ข้าหน่อย
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
อ่ะสีแดงแก้มเร็ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
มันชนะเลย
ๆมันชนะ
ห้องหนูสวยจะตายทำไมไม่มีใครเอา
พี่มอไปเล่นน้องพี่ได้ปะแบตถึงจะหมดอ่ะ
แป๊บนึงขอเล่นตานี้ของไอ้กายก่อน
อืม
นิ่งถ่ายคลิปอะไรกันนี้
ไปหนึ่งนะ
Wanna baby
พี่หมอหน้ากากจิงโจ้หล่อวะ
เอาก็ไปดูดิ
พี่เป็นไง เออ เอาก่อน
ไม่ออกกล้วยวะ
อย่าลืม
อ้าวแบตหมด
โอ้ยเองถ่าย
กด
พอดี